คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่ควรมาดู หลานๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรมาดู เชื่อน้าเหอะ โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับหลานๆ วันนี้มาพบกันกับน้าปองกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้าปองมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่น้าปองจะต้องก้าวข้ามความจั๊กจี้ หลานๆเคยไหม เวลาที่ถูกเพื่อนๆแกล้งจั๊กจี้ แล้วหลานๆรู้สึกไม่ชอบ แต่ก็ยังขำ น้าปองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการถูกจั๊กจี้ แต่ในวันนี้น้าปองจะมาข้าวกล้ามความจั๊กจี้ โดยเราจะให้ทีมงานเด็กฝึกงานและขงจื๊อมาจั๊กจี้นะ จะเป็นยังไงอ่ะ ไปดู ก่อนอื่นอ่ะ จะต้องมัดก่อน ถูกมัด โอ้ <laughs> แรงไม่ค่อยมี ยังไงก็ไม่หลุดแน่นอน เฮ้ยเฮีย โดนเฮียอะไรก่อนหน้าไม่รู้ มีปะตรงปากกูอะ โอ้ย อุ๊ย ขอโทษหลานๆด้วยที่น้าปองพูดคำหยาบไอ้เฮียชีพไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้ชีพอะไรอะไรอะไร
ตรงคาง ไหน อุ้ยอะไรหู
ไอ้เฮียจื้อ ตรงคางกูอะ
เดี๋ยวพี่เอาลิ้นเข้าไปก่อนทีพี่ ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร ไม่ตบกูวะ ไอ้สัตว์เอ้ย ไทยแลนด์ วันนี้น้าปองก็จะมีทีมงานมาจี้น้าปองนะฮะ ฝากไปติดตามพวกเขาด้วย เรามาลองแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวน้าปองอ่ะจะต้องก้าวข้าม ก็คือน้าปองจะต้องกั้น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 หัวเราะหรือว่ากั้นแบบความบ้าจี้เพื่อที่จะได้ก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ มา โอ้ย โอ้ย
อ๋อมือมือมือ
ฮือฮือฮือ อุ้ย โอ้ยอ้าอ้า กัดลิ้น อุ้ยเหี้ยเหี้ยหน้ามืด อะไรอ่ะ
เท้า
โอ้ โอ้ หัวน้องโอ้ โอ้ อุ้ยอันนี้เสียว โอ้ อุ้ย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 จุดจุดอุ้ย อ้า โอ้ยเหี้ย อ้า โอ้ อ้าวโอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย เว้ยนี่จะกระจี้กูแล้วเนี่ย น้าปองก็ผ่านไปยกแรกก็ยัง ยังรู้สึกว่าสับสน เหนื่อย เหนื่อยไม่นอนเนี่ยโอ้ยโอ้โหโหนม อ้าวแม่จ๋า กูไม่รู้ว่ากูจะกูจะกูจะกระจี้จี้ตรงไหนอะ เอา แป๊บแป๊บเลย อุ้ยเฮียความรู้สึกอะเหมือนเสร็จอะเสร็จไปหลายรอบอะ แบบหลังจากเสร็จแบบเสร็จแบบว่าขี้เสร็จ มันอันตรายมากนะครับหลานๆอย่าไปทำตามนะครับ กูกูรู้สึกเหมือนจะหมดเรี่ยวหมดแรงอะ
เด้าลงมา เด้าเฉยเลย
มันมันมันไม่รู้จะไปทางไหนอะกูกูมันจะกระจี้นะกูจะกระจี้ไปตรงไหนก็ไม่ได้ โอ้โห กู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 อย่ามาจะมาจะมาเฮียกูไม่สามารถดิ้นได้กูหมดแรงเออเอ้ยพอพอพอไอ้เหี้ยกูกูเยี่ยวแตกแล้วกูเยี่ยวแตกแล้ว
ฮะ
กูเยี่ยวแตกแล้ว
ฮะ
แม่ง
เอาจริงเอาเล่น โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย โคตรเฮีย
เออกู
พี่นะ
กู กูบอลบอลเออกู
ไอ้เฮียเยี่ยวแตกไอ้เฮีย
เยี่ยวแตก
โอ้ยเปียกอ่ะโอ้
เฮียโคตรทุเรศโอ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบลงลงแล้วโอ้ยอย่างเฮีย
โอ้ย โอ้โห โหเลีย เขียวเลย
กู
รอบที่แล้วก็ขี้รอบนี้มาเยี่ยวอีกกูงงมากเลยเนี่ย
ปิดปิดคลิปให้หน่อย
คลิป
ก็ที่พี่น้าได้ทำไปนะครับหลานๆเป็นการเป็นคอนเทนต์ก็คือพี่น้าเป็นคนบ้าจี้อยู่แล้วนะครับเราก็เห็นพี่น้าเยี่ยวกันแล้วนะครับหลานๆ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึง
<laughs>
ปิดคลิปดี
พี่พี่พูดแล้วผมพูดตามดีกว่าเออสอนสอนผมหน่อย
ไม่มึงพูดแบบว่าปิดคลิปอ่ะไม่ใช่มึงพูดเปิดคลิป
เอาล่ะ <laughs> ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากติดตาม ไอ จี นะครับแล้วก็จะเริ่มทำช่องเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวน้าปองจะเอาตัวเองออกจากตรงนี้ให้ได้นะครับไปแล้วครับ
ๆไปแล้วพี่
ดูดิเยี่ยวดูหน่อยขี้พี่เนี่ย
เฮ้ยไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว
มานี่
เฮ้ยโอเคกูก็เปิด
โอ้ยกูแล้วกูเปียกอยู่เนี่ย ไอเชฟ